สวัสดีครับนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์สวทครับผมครูรามติวารีครับ
ผมครูจอมพักนนดีครับ
เรามาพบกับโจทย์ฝึกทักษะตอนที่ 3 ในบทของไฟฟ้าสถิตนะครับ
ครับผม
มาดูว่าคุณครูจอมพักเอาโจทย์อะไรมาฝึกทักษะกับเราครับ
ครับข้อแรกนะครับ ข้อ 12 นะครับ ถ้าต่อตัวเก็บประจุตัวหนึ่งเข้ากับศักย์ไฟฟ้าครับ9 โวลต์ครับ จะมี
เข้ากับความต่างศักย์นะครับ 9โวลต์นะครับ
ข้อความต่างศักย์ครับ จะมีประจุบนตัวเก็บประจุ 6 ไมโครคูลอมนะครับ
นะครับ Q ที่เก็บไว้มีค่าเท่ากับ6ไมโครคูลอมครับ
ครับถ้าต่อ ตัวประจุนี้นะครับ เข้ากับความต่างศักย์เป็น 12 โวลต์นะครับ จะถามว่าจะมีประจุบนตัวเก็บประจุเท่าใดนะครับ
นะติ๊กตอกติ๊กตอกนักเรียนต้องดูนะครับว่าตัวเก็บประจุตัวเดิม
ครับผม
มีอะไรเป็นตัวร่วมที่ไปกับตัวเก็บประจุนะครับแล้วค่อยมาดูว่าคำตอบของโจทย์ข้อนี้เป็นอย่างไรครับ นะ เรามาดูแนวทางเฉลยครับ
เพราะฉะนั้นเนื่องจากตัวเก็บประจุตัวเดิมนะครับ เราก็จะใช้สมการก็คือ C
ก็คือค่าความจุ
ครับ ค่าความจุครับ
ก็คือ C มีค่าเท่ากับ Q ส่วนเดลต้า V
Q ส่วน delta V ครับผม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหา C มาก่อนนะครับ
ครับC คือกำหนดมาให้ครับ
ครับ
ก็คือ C เท่ากับ Q อันที่ 1 ก็คือ C ให้ 1 เป็น C กับ Q 1 ส่วนด้วย V 1 นะครับ
เนื่องจาก C ตัวเดิมเพราะฉะนั้น C ก็มีค่าเท่ากับ
ครับ
Q1 ส่วนด้วยเดลต้า
1 ส่วน V 1ครับผม
V1 เป็นสมการที่ 1 และ
ครับ
C ตัวเดิมก็มีค่าเท่ากับ Q2 ส่วนด้วยเดลต้า V2 ก็คือสมการที่
ครับ
2 เราเอามาหารกันเพื่อกำจัด C ออกไปนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ได้สมการ Q2 มีค่าเท่ากับตามสมการที่เห็นอยู่นี้ก็คือเดลต้า V2 ส่วนเดลต้า V1 คูณกับ Q1
ครับผม
นะครับ แทนค่าลงไปได้มีค่าเท่าไหร่ครับ
ก็จะได้เท่ากับ 8 ไมโครคูลอมนะครับ
ก็คือ Q2 มีค่าเท่ากับ8ไมโครคูลอมครับ
ไมโครคูลอม นะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อ 13 ก็คือ ตัวเก็บประจุ 3 ตัวนะครับ มีความจุนะครับ 6 ไมโครฟารัดนะครับ เท่ากันนะครับ ต่อตัวเก็บประจุแบบอนุกรมนะครับ แล้วต่อกับความต่างศักย์นะครับเดลต้า V ถามว่าถ้าพลังงานที่เก็บไว้ในตัวเก็บประจุตัวหนึ่งนะครับ เท่ากับ 3 จูล
3 คูณ 10 กำลังลบ 4 จูลนะครับ3 คูณ10กำลังลบ4จูล
3 คูณ 10 กำลังลบ 4จูลนะครับ โจ ทย์ให้หาความต่างศักย์ก็คือเดลต้า V
เดลต้า V นะครับ
นะครับแล้วก็
ข้อขอก็คือประจุสะสม
จุสะสม
บนตัวเก็บประจุแต่ละตัวนะครับนะติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับนักเรียนอย่าลืมว่าข้อค่า
แต่ละตัวครับ
C ที่เท่ากันนะครับมาต่อกันแบบอนุกรมนะครับแล้วก็ให้ค่าข้อมูลบางค่ามานะฮะแล้วลองดูซิว่าเราจะหาได้ยังไงครับลองดูครับโอเคครับเรามาดูแนวทางครับ
โอเคครับ ก็มาดูที่ข้อกอก่อนนะครับ ถ้าเกิดเดี๋ยวเป็นความต่างศักย์ระหว่างปลายตัวเก็บประจุก็คือ C1 นะครับ
เรามาดูตัววงจรก่อนดีไหมฮะก็คือนำ
ครับ
C1
ครับ
นะ C2 C3 นะฮะ ซึ่งมีค่าเท่ากัน นะมาต่อกับความต่างศักย์ นะ เดลต้า V
V
ค่า1นะครับแล้วโจทย์บอกว่าไอ้เดลต้า V 1ที่เขาให้มานี้กับใครครับตัวโจทย์นะครับ
เดลต้า V1 ยังไม่ได้ให้มาครับผม
ไม่รู้แต่ว่าเขาบอกว่าพลังงานที่เก็บสะสม นะครับ แต่ละตัวเนี่ยตัวเดียวใช่ไหมฮะมีค่าเท่ากับ3คูณ 10 กำลัง
ครับผม คูณ 10กำลังลบ
ลบ4 จูลนะครับเพราะฉะนั้น
4 จูล ครับ
ถ้านี้คือ เรียกเดลต้า V prime เพื่อไม่จะได้ไม่ซ้ำนะครับนะฮะก็คือเขาบอกว่าแต่ละตัวในนี้นะครับ
ครับ
เก็บประจุเท่ากับตามตัวเลขที่บอกมาครับนะโอเคครับ
ครับผม เพราะฉะนั้นเราก็คือตัวเดลต้า V1 ก็คือตรงนี้นะครับ
ตัวเดียวนะครับ
ตัวเดียวนะครับ
เดลต้า V 1 ตัวเดียวนะฮะ
ก็ ใช้สมการก็คือ U เท่ากับ
1 ส่วน 2 C คูณกับเดลต้า
1 ส่วน 2 4
V 1ยกกำลัง 2 นะฮะก็จับแทนค่าลงไปนะครับ
2 ครับก็ ครับตัว U ก็กำหนดมาให้แล้วครับ C ก็รู้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เดลต้า V1 นะครับเท่ากับ10โวลต์นะครับ
เนื่องจาก C เท่ากัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นเดลต้า V 1ก็เท่ากับเดลต้า V 2ก็เท่ากับเดลต้า V 3 เท่ากันนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ได้ว่าเดลต้า
1 3 ครับผม
V เนี่ยมีค่าเท่ากับ 3 คูณกับเดลต้า
ก็เท่ากับ 3
V 1นะครับโอเคครับ
ครับผม ก็จะได้ความต่างศักย์เท่ากับ30โวลต์นะครับ
30 โวลต์ครับนะ
ครับผม ต่อไปข้อขอนะครับ ข้อขอคือถ้า Q1 นะครับเป็นประจุบนตัวเก็บประจุตัวหนึ่งนะครับก็ เท่ากับ C
ตามสมการก็คือ Q1 มีค่าเท่ากับ
ครับผม
C1 คูณกับเดลต้า V1
V1 ครับซึ่ง
นะครับ
V1 เมื่อกี้เราคำนวณมาแล้วครับ
C โจทย์บอกมาให้ V เราหามาแล้วนะฮะเดลต้า
ครับผม
V เราหามาแล้วแทนค่าเข้าไปก็ได้ Q บน C แต่ละตัวมีค่าเท่ากับ60 ไมโครคูลอม
โอเคครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากเราต่อแบบอนุกรมนะครับจะได้เท่ากับ
นะครับ อนุกรม
Q แต่ละตัวมีค่าเท่ากันนะครับ
กันและเท่ากับ Q รวมด้วยนะครับเท่ากับ
ครับผม
Q รวมทั้งหมดด้วยนะครับนะ
ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ประจุบนตัวเก็บประจุแต่ละตัวเท่ากับ60ไมโครคูลอม
ไมโครคูลอมครับนะต่อครับ
นะครับ ข้อต่อไปนะครับตัวเก็บประจุ2ตัวนะครับมีความจุก็คือ4และ6ไมโครฟารัดนะครับตามลำดับ ถามว่าถ้าต่อตัวเก็บประจุทั้ง2แบบนะครับแบบอนุกรมได้ความจุรวมเท่ากับ CS
CS
นะครับแล้วก็ถ้าต่อแบบขนานได้แบบ
นะ
CP โจทย์ให้หาอัตราส่วนระหว่าง CS ต่อ CP ครับ
CS ก็คือ C series
ครับผม
CP ก็คือ C parallel นะครับต้องการหา
ครับผม
C series ต่อ C parallel ครับ
parallel ครับ
นักเรียนลองทำดูก่อนครับติ๊กตอกติ๊กตอกครับ มาดูแนวทางเฉลยครับ
โอเคเฉลยเรามาหา CS ก่อนนะครับ CS ก็คือการต่อแบบอนุกรมนะครับการคำนวณ C ก็คือ1ส่วน CS นะครับเท่ากับ1ส่วน C1 บวก1ส่วน C2 นะครับ จับมาแทนค่าก็จะได้ว่า CS เนี่ยเท่ากับ 2.4 ไมโครฟารั
2.4 ไมโครฟารัดครับนะ
ดนะครับ ต่อมาเป็นการต่อแบบขนานนะครับก็คือ CP นะครับจะเท่ากับ C1 บวก C2 นะครับก็จะได้ว่า CP เท่ากับ10ไมโครฟารัดนะครับ จับทั้งสองค่ามาหารกันก็จะได้ว่าอัตราส่วนระหว่าง CS ต่อ
ระหว่าง CS กับ CP
CP นะครับเท่ากับ 0.24 ครับผม
0.24 ครับนะ
โอเคข้อต่อไปนะครับ ถามว่าตัวเก็บประจุ A และ B นะครับมีความจุ 2C และ 3C ตามลำดับนะครับ
C เป็นตัวแปรนะครับนะ
ครับ โอเคเริ่มต้นโดยไม่มีประจุไฟฟ้านะครับนำมาต่ออนุกรมนะครับและต่อกับความต่างศักย์เดลต้า V ดังรูปนะครับ โจทย์ให้หาว่าอัตราส่วนของพลังงานที่สะสมในประจุ A และ B นะครับมีค่าเท่าใด
ก็คือพลังงานสะสมในตัวเก็บประจุ
ครับ
A ต่อ B นะครับมีค่าเท่ากับเท่าใดนะครับ
B ครับ เท่าใด
อย่าลืมว่า A กับ B ต่อกันแบบอนุกรมนะครับ
ครับ
นักเรียนคงต้องรู้นะครับว่าอะไรเท่ากันนะครับ
ครับ
ติ๊กตอกติ๊กตอกครับเรามาดูต่อครับ มาครับแนวทางเฉลยครับ
เนื่องจากการต่อแบบอนุกรมนะครับจะทำให้ ประจุก็คือ QA เท่ากับ QB นะครับ
แล้วก็เท่ากับ Q รวม
ครับผม
นะครับ
พลังงานในประจุเราก็จะหาได้จาก U เท่ากับ1/2นะครับ Q กับ
QA กำลังสองส่วนด้วย CA
ครับผมเราก็มาหา QA นะครับแล้วก็
UB
QB
ก็เหมือนกันก็คือ1 ส่วน2
ครับผม
QB กำลังสองส่วนด้วย
QB กำลังสอง
CB
ครับผม
แต่ QA กับ QB มีค่าเท่ากัน
ครับก็
นะครับ เราก็เอาสมการที่ 1 หารด้วยสมการที่ 2 ได้เป็น
ที่2นะครับ
UA ส่วน UB มีค่าเท่าไหร่ครับ
CB ส่วน QA
นะตัดกันทิ้งนะครับก็ได้เป็น
กำลังสองครับ
CB ส่วน CA นะครับ
ครับผมทีนี้ ในที่นี้เนื่องจากว่า QA มันเท่ากับ QB เพราะเป็นการต่อแบบอนุกรมนะครับก็ตัดกันได้นะครับแล้วก็ CA เท่ากับ 2C นะครับแล้วก็ CB เท่ากับ 3C นะครับแทนค่าก็จะได้อัตราส่วนว่า พลังงานสมในตัว A ต่อ B นะครับเท่ากับ3ต่อ
ก็คือ3ต่อ2นะครับต่อครับ
2นะครับ ครับ ข้อต่อไปนะครับตัวเก็บประจุ C1 และ C2 นะครับมีความจุ C และ 4C ตามลำดับนะครับ ต่ออนุกรมแล้วต่อความต่างศักย์เดลต้า V ดังรูปนะครับถามว่าความต่างศักย์ระหว่างปลายของตัวเก็บประจุ C1 นะครับมีค่าเท่าใดนะครับ
ก็คือจากรูปนี้ครับ
ครับ
นะก็บอกว่า C1 เนี่ยมีค่าเท่ากับ C นะครับ C2 นี่คือ 4C นะครับ สิ่งที่ต้องการหาก็คือสมมติว่าอันนี้ A อันนี้ B นะครับต้องการหา VAB นะครับเนี่ย
ครับ
นักเรียนลองดูสิครับนะว่าคำตอบของโจทย์ข้อนี้จะออกมาอย่างไงครับนะ มาดูแนวทางครับ
ครับ วิธีทำก็คือความต่างศักย์ระหว่างปลายของตัวเก็บประจุนะครับหาได้จากอัตราส่วนก็คือ
เดลต้า V เท่ากับ Q ส่วน
Q ส่วน
C นะครับ
4 นะครับ ก็หา
เนื่องจาก C นี้มันต่อกันแบบอนุกรม
อนุกรมครับเรา
ก็ต้องหา C สมมูลนะฮะ
ครับผม
นะครับ
ก็จาก1ส่วน c เท่ากับ1ส่วน c 1บวก1ส่วน c 2นะครับก็จะได้ว่า c สมมูลเท่ากับ 4 c ส่วนได้5ครับ
ก็คือ4ส่วน5 C นะครับต่อครับ
โอเคเราหาประจุรวมในวงจรของประจุก็คือ
อันนี้ขอเขียนเป็น C สมมูลนะครับเป็น C prime แล้วกันจะได้ไม่สับสน นะครับ
ครับ
นะครับ
ทีนี้เราหาประจุรวมในวงจรของตัวเก็บจากสมการนะครับ Q เท่ากับ C คูณเดลต้า V นะครับ ก็นำไปแทนค่าก็คืออันนี้ก็คือ C สมมูลนะครับ C ตรงนี้ก็คือ C พาม
ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ Q ว่า
Q มีค่าเท่ากับ 4C ส่วนด้วย
C ส่วนด้วย 5C
5 แล้วคูณกับเดลต้า V นะครับเนี่ย
ครับผม
โอเคครับ
โอเคนะเรามาพิจารณาที่ตัวประจุ C1 นะครับก็คือการ เป็นการต่อแบบอนุกรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ประจุบนตัวเก็บประจุแต่ละค่าเนี่ยมีค่าเท่ากันนะครับก็คือ
แล้วก็เท่ากับ Q รวมด้วยเท่ากับ Q รวมที่เราหามาเมื่อกี้ครับนะฮะโอเคครับ
ครับผม เพราะฉะนั้นเราจะหาความต่างศักย์ของ C1 เนี่ยได้จากสมการนะครับ Q เท่ากับ C1 ส่วนเดลต้า V1 นะครับ ก็เนื่องจาก Q1 ก็เท่ากับ Q รวมนะครับก็เท่ากับ 4C ส่วน 5ครับผม
ครับ จับแทนค่าลงไปนะครับ
เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าเดลต้า V1 เนี่ยเท่ากับ4ส่วน5คูณด้วยเดลต้า V ครับ
ก็คือ ค่าของความต่างศักย์ที่ปลายสองข้างของ C1
ครับผม
นะครับ นักเรียนมาดูวงจรรวมนะครับถ้าสมมติว่าเรามีการต่อ C นะครับ C1 นะ C2 นะครับ C1 สมมติว่าเป็น2ไมโครคูลอม นะครับ
ครับ
แล้วก็ C2 เนี่ย คือ4ไมโครคูลอม นะครับ C3 นะครับ เท่ากับ6ไมโครคูลอม นะครับ ทั้งหมดนี้ไปต่ออยู่กับความต่างศักย์ นะครับ V เท่ากับ12โวลต์ นะครับ V เท่ากับ12โวลต์ สิ่งที่เราอยากรู้นะครับ อันนี้คือ AB นะครับ อันนี้คือ CD นะครับ เราอยากรู้ว่า อันนี้ E นะครับ อันที่หนึ่ง เราอยากรู้ Q นะครับ Q ที่เก็บไว้ใน C แต่ละตัว นะก็คือ C1 C2 C3 C1 มีค่า2ไมโครคูลอม C2 ก็คือ4แล้วก็ C3 ก็คือ6นะครับทั้งหมดนี้ต่ออยู่กับความต่างศักย์ก็คือ12โวลต์นะ คำถามแรกก็คือ Q1 Q2 Q3 เท่ากับเท่าไหร่นะครับเอาค่าแรกก่อนนะครับ นักเรียนลองวิเคราะห์ดูครับติ๊กตอกติ๊กตอกนะฮะ โอเค นักเรียนจะเห็นนะครับว่า ตัว C3 เนี่ยต่ออยู่ที่ขั้ว AB แล้วต่ออยู่กับตัวความต่างศักย์ก็คือ12โวลต์ นะครับ เพราะฉะนั้นในการคิดของ C3 นะครับ C3 ก็คือตัวนี้นะครับ ก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับตัวกิ่งของ CD จริงไหมครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเราใช้ความสัมพันธ์ก็คือ Q3 เนี่ยครับ Q3 มีค่าเท่ากับ C3 คูณกับ B นะฮะ ซึ่งก็คือ 6 ไมโครคูลอม คูณกับ V ก็คือ 12 โวลต์นะครับ ก็ได้เป็น 12 6 72 นะครับก็คือ 72 ไมโคร อันนี้ไมโครฟารัดนะครับไมโครฟารัดนะครับได้เป็นไมโครคูลอมนะครับ ไมโครฟารัดคูณกับ 12 โวลต์นะครับเพราะฉะนั้น Q3 เนี่ยมีค่าเท่ากับ 72 ไมโครคูลอม อันนี้เก็บไว้
ครับ
นะครับ ส่วนกิ่ง CD กิ่ง CD มี C1 กับ C2 ต่อกันแบบอนุกรม นะฮะแล้วก็มาต่อกับความต่างศักย์ 12 โวลต์เหมือนกันนะครับ คำถามก็คือและ Q1 กับ Q2 มีค่าเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในกรณีนี้ก็คือ เราต้องหา C สมมูลระหว่างนะครับ C สมมูลนะฮะระหว่าง C กับ D นะฮะ เนื่องจากว่ามันคือ1ส่วน C 1ส่วน CD เท่ากับ1ส่วน C1 บวกกับ1ส่วน C2 คอนอก็คือ C1 C2 C1 บวก C2 เพราะฉะนั้นถ้ามีแค่2ตัวต่อกันแบบอนุกรม C สมมูลเนี่ยเราสามารถหา CCD นะครับก็คือ ผลคูณ หารด้วยผลบวก นะผลคูณหารด้วยผลบวก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น CCD ตัวนี้ครับผลคูณหารด้วยผลบวกผลคูณก็คือ8ผลบวกก็คือ6นะไมโครฟารัด นะครับ อันนี้ก็คือ C สมมูลของกิ่ง CD นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ8ส่วน6ไมโครฟารัดหรือ4ส่วน3ไมโครฟารัดนะครับ กิ่งนี้ต่ออยู่ความต่างศักย์12 โวลต์เหมือนกัน นะครับกิ่งนี้ต่ออยู่ความต่างศักย์12 โวลต์เหมือนกัน เนื่องจากต่ออนุกรมเพราะฉะนั้น Q1 ก็เท่ากับ Q2 และเท่ากับ QCD ก็คือ Q รวม ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ C สมมูลคูณกับ V นะ C สมมูลก็คือ4ส่วน3ไมโครฟารัด แล้วคูณกับนะฮะ คูณนะครับ12โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้น Q1 เท่ากับ Q2 เท่ากับ QCD นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ก็คือ ตัดกันเหลือ3ตัวนี้ตัดกับตัวนี้เหลือ4นะครับก็คือ16 ไมโครคูลอม นะครับ อันนี้คือ Q1 เท่ากับ Q2 และเท่ากับ QCD เท่ากับ16ไมโครคูลอม นะครับ ถ้านักเรียนถูกถามว่าแล้ววงจรนี้ทั้งวงจรนี้ เก็บประจุอยู่เท่าไหร่ นะรวมแล้วเก็บประจุอยู่เท่าไหร่นะครับ Q1 เก็บอยู่16ไมโครคูลอม Q2 เก็บอยู่16ไมโครคูลอม Q3 เก็บอยู่72ไมโครคูลอม ถามว่า แล้ว Q รวมทั้งหมดของวงจรนี้จะมีค่าเท่าไหร่ คำถามก็คือ70คำตอบอันนี้คือ72บวกกับ16ก็คือ88ไมโครคูลอม ซิกมา Q ก็คือ88ไมโครคูลอม นักเรียนไม่งงนะครับว่าทำไม เพราะว่ากิ่งนี้ทั้งกิ่งเนี่ย แต่ละตัวเก็บได้เท่าไหร่เท่ากับ Q รวม เพราะฉะนั้นทั้งชุดนี้เก็บได้แค่16ไมโครคูลอม แล้วตัวล่างเนี่ยเก็บได้อีก72เพราะฉะนั้นบวกกันก็คือ72บวก16ก็คือ88ไมโครคูลอมนะครับอันนี้คือการเก็บประจุของ C ที่ต่อกันอนุกรมแล้วก็มาขนานก็คือเป็นการต่อแบบผสม นะครับนะ และนี่ก็คือเรื่องราวของการนำ C มาต่อกันเป็นอนุกรมมาต่อกันแบบขนานและต่อกันแบบผสมนะครับสิ่งที่อยากให้นักเรียนไปทบทวนก็คือทบทวนเนื้อหาทั้งหมดนะครับทั้งค่าความจุทั้งความต่างศักย์และพลังงานศักย์ที่สะสมอยู่ภายในนะครับและเรามาเจอกับการทำโจทย์ฝึกทักษะในตอนต่อไปครับ